สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่ง ฟอร์จูนเนอร์ เดี๋ยววันนี้พามารีวิวแบบกล้องรอบคันเนาะกล้องรอบคันถ้าของใครจะไปใส่กล้องรอบคันแบบแท้ศูนย์นะก็ตัวนี้จะต้อง มีจอแท้เนาะจอแท้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นของตัวพวก Legender พวก GR Sport เนาะแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ ยังไม่ใช่ไร้สายเนาะอ่ะเดี๋ยวช่างจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ ก็หน้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับตัว ของตัว Legender พวก GR ดูระบบกล้องรอบคันนะครับระบบกล้องรอบคันแบบแท้ศูนย์เนาะจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าใครมีจอรุ่นนี้แล้วอยากจะได้ กล้องรอบคันแบบนี้ก็มาอัปเกรดตัวกล้องได้นะครับอัปเกรดตัวกล้องได้ก็ตามเมนูนี้เลยเนาะเดี๋ยวช่างจะลองกดให้ดูนะครับนี่กล้องแบบนี้นะครับนี่หน้า ซ้ายขวา แล้วแบบรอบคันเนาะแบบรอบคันเราสามารถเลือกมุมได้ด้วยนะเลือกมุมแบบนี้นะครับ นี่ จอมันก็จะ กล้องมันก็จะหมุนไปรอบคันแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวช่างจะลองเดินหน้าแล้ว ถอยหลังให้ดูนะครับช่างจะลองเดินหน้าแล้วถอยหลังให้ดูเนาะ สำหรับการเดินหน้าเนาะนี่ เดี๋ยวถ้าเราเอาอะไรอย่างนี้ดีกว่าจะได้มองง่ายๆอย่างนี้ เพิ่มมันก็จะนี่เห็นไหมมันก็จะมองเห็นรอบเลยเนาะจะมองเห็นรอบคันนะครับ จะเป็นแบบนี้ หรือว่าแบบ เราจะถอยหลัง นี่ถอยหลังมันก็จะมีเส้นขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็มุม เวลาเลี้ยว เส้นมันก็จะเลี้ยวตามกะระยะให้เนาะเขาเรียกว่าเส้นที่แบบกะระยะตอนเราเลี้ยวอะไรพวกนี้เนาะก็จะง่ายนะ จะทำให้เรากะระยะได้ง่ายขึ้นตัวนี้ ก็มีประโยชน์ดีนะมีประโยชน์ดีนี่แบบนี้ เผื่อใครอยากได้หรือว่าใครมีจอแบบนี้อยู่แล้วเนาะนี่ที่เป็นรุ่นจอรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วอยากจะอัปเกรดให้มันเป็นกล้องแบบนี้ก็ได้นะเปลี่ยนแต่กล่องควบคุมมันก็ได้นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ไปนี่ มองได้รอบเลยอยากดูข้างหลัง อยากดูมุมนี่ อยากดูมุมนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูข้างหลัง มันก็จะเปลี่ยนเป็นมุมนี้อยากดูมุมนี้ ช่างลองเดินหน้า ในระหว่างเดินหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะ หรือว่าเราอยากจะกดดู ข้างหน้า หรือว่าจะดูข้างหลัง จะให้มันเป็นแบบนี้ เห็นไหม สวยงามกว่าเนาะ สามารถอัพได้นะครับสามารถอัพได้เดี๋ยวช่างพาไปดูแบบ รอบคันเนาะดูภายนอกว่ากล้องมันติดตั้งยังไงนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนาะก็จะต้องติดตั้งกล้องที่เป็นงานแท้ศูนย์เนาะตรงกระจกนี้มันก็จะมีกล้องเพิ่มเข้ามานะทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่งแล้วก็ถ้าของใครที่เป็นพวกปี16อ่ะแล้วหน้ามันไม่ได้เปลี่ยนมันไม่มีกล้องหน้ามา ก็จะต้องหาที่ติดตั้งเอาเนาะแต่ว่าถ้าของใครที่แปลงหน้ามาแล้วเนาะแปลงหน้ามาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็สามารถติดตั้งกล้องแบบนี้เข้าไปได้เลยเนาะติดตั้งกล้องมันจะเข้าบล็อกมันพอดีนะมันจะติดตั้งเข้าบล็อกมันพอดีแล้วก็ จะต้องเปลี่ยนนี่ซ้ายขวาเนาะกล้อง กระจกนะครับแล้วก็ กล้องหลังเดิมมันก็ใช้ไม่ได้เนาะความละเอียดความอะไรมันไม่ได้มันเข้ากันไม่ได้ก็จะต้องเปลี่ยนตัวกล้องหลังนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนตัวกล้องหลังดังนั้นเปลี่ยนทั้งหมด รอบคันเลยนะครับสำหรับใครที่แปลงหน้ามาแล้วอยากจะได้กล้องเป็นรุ่นนี้หรือว่า ถ้าใครใช้ Legender อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดเป็นกล้องแบบนี้ก็ เปลี่ยนแค่กล่องอย่างเดียวเปลี่ยนแค่กล่องอย่างเดียวนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับลองเลือกดูว่า ท่านชอบแบบไหนแต่ว่าท่านจะบอกว่าถ้าของพวกปี16แล้วไม่ได้แปลงหน้ามาเนี่ยจะต้องหามุมใส่กล้องหน้าเนาะหามุมใส่กล้องหน้ามันก็จะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มาแบบนี้เลยเนาะถ้าใครที่แปลงหน้าแล้วมามันจะได้แบบนี้เลยแท้ศูนย์เลยนะครับตัวนี้งานแท้ศูนย์ทั้งหมดนะรวมจอไปด้วยนะครับ เนี่ยอย่างที่ช่างบอกเนาะเวลา ถอยอะไรพวกนี้ก็ จะสะดวกสบายกว่าเพราะว่ามันจะมีเส้นกะระยะมาให้เราเลยเนาะดังนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะถอยในมุมแคบมองทั้งหน้า แล้วก็หลังเนาะเส้นโค้งอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะมีมาให้เลยนะครับก็ ปลอดภัยกว่าเนาะเพื่อใครใช้เบื่อแล้ว <laughs> แล้วอยากจะอัปเกรดก็ มาหาช่างได้ก็จะได้กล้องประมาณแบบนี้เนาะกล้องประมาณแบบนี้เนี่ยขับไปมันก็ ยังวนดูได้นะเห็นไหม นี่ เป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ